อยู่กับช่อง2 4สายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Cashbee นะครับยอดก็ถึงยอดถอนแล้วนะก็5ยูโรนะครับนี่เล่นมาค่อนข้างนานนะ คือหลักๆมันก็เน้นทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็มีโหลดเกมนะครับ ตัวนี้ผมคลิกเข้าแล้วมันไม่มีเกมให้นะ แต่ว่า เห็นช่องอื่นเนี่ยเขาเข้ามาก็ได้อยู่นะ เมื่อวานนี้ผมก็ลองรีเซ็ตออกเข้ามาแล้วก็เข้าดูปุ๊บ มันก็เข้าได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เด้งมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยงงนะ ใครที่โหลดเกมได้ก็โหลดทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ในส่วนของเงินยูโรนะครับเดี๋ยวผมมาถอนดีกว่านะ มันก็มีโบนัสนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างนะครับใครเผื่อใครสนใจที่จะโหลดต่อนะ ตัวนี้เนี่ยเชิญเพื่อนจะได้อยู่1เซนยูโรนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมกดเครดิตถอนนะครับ เห็นเมื่อวานนี้ของช่องโดม213นะครับ เห็นมันเป็น10ยูโรนะของผมสมัคร ประมาณ 2-3 เดือนนั่นแหละ มัน5ยูโรนะครับ คนอาจสมัครใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น10ดอลลาร์ แต่ว่าผมมัน5ดอลลาร์นะ โอเค เดี๋ยวกดถอนดีกว่านะครับ ขออนุญาตใส่เมลนะครับ แล้วก็ใส่ไป เป็นเมล Paypal นะครับ เนี่ยมันก็เขียนบอกนะว่า ให้ใส่เมล Paypal นะครับ ก็ใส่ไป ปึ๊บ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ก็ใส่ 0.51 Payout ใส่ไป เครื่องหมายถูกต้อง อะไรวะเนี่ย ก็รอเงินเข้าใช่ไหม มันเหมือนแจ้งแดชบอร์ดละโอเค ยอดเงินหายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเงินจะเข้าเลยไหม เดี๋ยวผมขอเช็คในส่วนของ Paypal นะครับ อันนี้ก็เล่นมาตั้งนานแล้ว ส่วนใหญ่แต่ก่อนทำแบบสอบถามค่อนข้างบินนะ พอผมทำหลังๆก็ เริ่มทำแบบเลือกอายุ 20 อะไรประมาณนี้นะครับ พวกอาชีพเลือกอื่นๆนะ จะได้ไม่บินนะครับ เงินยังไม่เข้านะ รอเงินเข้าอีกทีนึง เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ ตัวนี้ เงินยูโรเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ 36 หรือ 37 บาทนะครับ ก็รอมันเข้ากัน มีประวัติการถอนไหมเนี่ย Section Transaction นะครับ เดี๋ยวผมดูกัน ก็มีไปแล้วนะครับ ก็ลองน่าจะรอเงินเข้าอย่างเดียวนะ ก็ยอดถอนขึ้นมาละ 5 ยูโร เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าใน PayPal ผมมีอยู่ 1.04 1 ยูโรกับ 4 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมกะประมาณหน่อย ประมาณ 38 บาทนะครับ 38 บาทคูณ 5 เดี๋ยวดูก่อน 8 5 40 38คูณ5อ่ะก็ประมาณเกือบ200มันน่าจะ38บาทกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ200บาท ก็ตีไป200เลยดีกว่า อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห กั้นใจได้ตั้งนานนะครับตัวนี้นะ คือส่วนใหญ่มันก็ล็อกอินประจำวันนั่นแหละ แต่ว่าหลังๆมามันไม่ค่อยได้นะฮะ คือมันต้องขึ้นแบบทำแบบสอบถามด้วย มันจะถึงเช็คอินประจำวันเนี่ย เช่นตัวนี้เนี่ย เช็คไปปุ๊บมันจะได้เห็นไหมครับเนี่ย วันละ80 11เซนอะไรพวกเนี้ย พอผมได้20กว่าวันนะ แล้วมันก็เริ่มไม่ได้นะครับ ก็เลยเริ่มนับใหม่ เฮ้ย แต่ว่าตัวนี้มันได้เยอะจัง ช่วงที่ผมเล่นเนี่ย 21 วันเนี่ยประมาณ 20 เซนนะครับ วันนี้โห 70 กว่าเซนเลยนะ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเราต้องทำแบบสอบถามในส่วนของ ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เล่นเกมแล้วก็แบบสอบถาม Expert เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบสอบถามนะครับเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็พวกนี้นะ ก็เลือกทำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอเงินเข้าก่อน เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ